ข้าวหอมได้ของเล่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อะไรคะ
มันเป็นเหมือนเป็น รูปชิงช้าอันหมุนชิงช้าหมุนตรงนี้อะค่ะ
ใครซื้อให้คะ
พ่อบ้านบัวแก้วนะคะ
โอเค โอ้แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ มีอันนี้ค่ะ
เป็นอะไรคะเป็นอะไรแกะมา
เป็นโทรศัพท์
แล้วถ้ามีโทรศัพท์แล้วถ้าแฟนโทรมาทำไงคะ
ไม่เอา
เอาไม่เอาแฟนเหรอคะ
ไม่เอา
แล้วถ้าน้องมีแฟนจะรักป๊าป๊าไหมคะ
รัก
พูดค่ะด้วยสิคะ
รักค่ะ
โอเค
ปลาอันนี้มันคืออะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
ตอนนี้มันต้องใส่ถ่านก่อน
อ๋อมันต้องใส่ถ่านก่อนเหรอคะ
ถ่านก็คืออันนี้
อ่าใส่เป็นไหมคะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เดี๋ยวค่อยเปิดค่ะโชว์ของเล่นก่อนมีอะไรอีกบ้าง
แล้วก็มีกล้องถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูปมา
เป็นอันนี้
เป็นอันไหนดูที่โชว์ก่อนที่โชว์ก่อนนี่โอเค
แต่ไม่รู้ว่าถ่ายได้จริงนะคะแต่ที่มันดูรูปอะมันเหมือนว่าจะถ่ายได้จริงอะค่ะ
โอเค ข้าวหอมแล้วสมมุติถ้ามีพี่ๆคุณป้าป้า อาอาเข้ามาคอมเมนต์ข้าวหอมจะตอบคอมเมนต์เองไหมคะ
ฮะ
ตอบคอมเมนต์ได้ไหมคะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหรอไหนดูที่มันทำการยังไง
เฮ้ยมันจะมีรูปอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ไหนคะ
โอ้ยมันมองไม่เห็น
อ้าวไหนดูที่
มองไม่เห็นอะ
ไม่เห็นเหรอคะ
มันต้องมองดูตรงนี้
อ๋อ มีไฟด้วยนี่ วันนี้ได้กี่ชิ้น ไหนดูสิวันนี้ได้อะไรมาบ้าง
อุ้ย มันเหมือนว่าจะ ไม่มีรูปแล้วอะ
ไหนดูดิไหนดูดิ
มีน้องหมา
มีน้องหมา วันนี้ได้กี่ชิ้นแล้วคะ
ได้เป็น3 ชิ้น
เอามาอวดเพื่อนๆหน่อยค่ะ ไหนอีกชิ้นหนึ่ง นี่ขอดูสิ
มันจะหมุนเองได้
มันเป็นพัดลมได้ด้วยไหมคะ
เป็นได้มันก็จะเย็น
อ๋อ
แต่ว่าตอนหมุนนานๆมันจะมีเสียง เป็นรูปกุ้งกิ้ง ลองปิดไฟดูสิ ก็เห็น ถ่ายดีกว่า
คุยกับเพื่อนๆหรือยังเนี่ย อย่าลืมอะไรนะอย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามช่อง น้องข้าวหอมและช่องพี่โบ๊ทด้วยนะคะ
ข้าวหอมจะเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ใช่
ชอบอันไหนสุดอ่ะสามอันนี้น้องชอบอันไหนสุด
ชอบอันนี้สุด
อันไหนคะ
อันนี้ค่ะเพราะว่ามันจะมีรูปอยู่ข้างใน แล้วก็ดูจากตรงนี้ค่ะแล้วก็มันจะมีรูปถ้าปิดแสงมันก็ได้นะคะ ถ่ายรูปดีกว่า ถ้าเปิดแสงอ่ะมันจะให้สว่างขึ้นถ้าปิดแสงอ่ะมันจะไม่ให้สว่างค่ะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นลม สบาย มีช้างมีอันนี้แล้วก็มีม้าแล้วก็มีช้าง แล้วก็มีเป็ดมีอะไร
ได้ข่าวว่าวันนี้ข้าวหอมจะทอดไข่เจียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทอดไข่เจียวให้ใครกินคะ
พ่อเบิ้ลบัวแก้วกับแม่ดิว
โอเค เดี๋ยววันนี้เจอกันนะคะใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เอาบ๊ายบายเพื่อนๆเวลา
บายบา
รบกวนเวลา5 นาทีแล้ว
ย
อย่าลืมรักข้าวหอมนานๆนะคะ
ฮะ
อย่าลืมว่า FC รักข้าวหอมนานๆเอาพูดอ้อน FC หน่อย
ค่ะ เอ๊ะ
พูดสิ <laughs> ไหนอ่ะพูดสิ
ไม่รู้
ไม่รู้โอเคบ๊ายบายค่ะ
บาย
จุ๊บบาย เออ